Action.
ก็จะคอยตามใจ 24/7 พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอนโยบายและคือ how to make you smile It's very hard to be on the way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่านะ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 
ใครร้องได้ช่วยร้องกันได้นะครับ
เรียกได้ไหมให้ฉันเลือกอะไร หากว่าฉันเลือกไม่ได้
ครับก็เป็นงานSpark Joy สุดฟินสดชื่นสุดฟันนะครับ เอาใหม่อีกที Spark Joy สุดฟินสดชื่นสุดฟันนะครับ เป็นงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับ คือเจมีไนน์ครับ แล้วก็ผมครับเป็นการเปิดตัวครับ
พูดถึงบรรยากาศของงานในวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้าง
ครับบรรยากาศในงานในวันนี้ครับก็อยู่กลางสยามเลยครับ แล้วก็มีโชว์พิเศษ แล้วก็กิจกรรมดีๆครับให้ทุกคนได้ร่วมเล่นกัน แล้วก็มี special guest ของเราก็คือพี่ๆแฟนผมประธานเรียนครับ แล้วก็พี่มิวพี่เลิฟครับ แล้วก็น้องๆในค่ายอีกเต็มเลยครับ
จริงๆแคมเปญนี้จัดใหญ่มากเพราะจับมือกับ อะไรนะ
ปิกาจู
เออ
ปิกาจูปิกาจู
อ่ะเล่าสักนิดนึง
ใช่ใช่ตอนที่เราไปถ่ายโฆษณาก็มีปิกาจูไปที่เชียงรายกับเราด้วยครับใช่แล้ววันนี้ก็
จ้ะ อืมอืม ผลมานี้ด้วย
มาเต้นด้วยเหมือนกัน
ใช่แล้ว
ใช่ใช่ปิกาจูน่ารักมากครับแล้วก็ น้อยครั้งครับที่จะเกิดการ collab อย่างนี้เกิดขึ้นครับวันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วก็ support กันเยอะๆนะครับ
เป็นไงดีไซน์เก๋ไก๋ limited เนาะ
ถูกต้องครับดีไซน์ก็จะมี หลายๆ Pokemon ที่จะอยู่ในหลายๆรสชาติของโออิชิ
อ่ะอย่างเรา main ใคร main
main ใครอะครับ
มอน main ตัวไหน main ตัวไหน
main ปิกาจูสิครับ
อ่ะ
ผมเป็นปิกาจูเหมือนกันเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบปิกาจู ผมเป็นคนชอบสายฟ้า
ชอบรสไหนเป็นพิเศษ
ชอบรสไหนเหรอส่วนตัวผมชอบเป็นรสนี่ องุ่นเคียวโฮครับ
อืม
ใช่เพราะมันจะมีเยลลี่อยู่ข้างในด้วย
อ๋อเมื่อกี้เห็นคุณกินอยู่บนเวที
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืมอ่ะ
ชอบรส original ของเราเลย นี่เป็นสีเหลืองเลยครับ ใช่ อันนี้เลมอน
อ่ะพูดถึงการมาร่วมงานเป็นพรีเซนเตอร์สักนิดหนึ่ง
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
รู้สึกดีใจมากครับเป็นเกียรติมากเพราะว่า เราดื่มโออิชิมาตั้งแต่เด็กแล้วผมว่าหลายๆคนก็น่าจะดื่มกันมาอยู่แล้วครับเพราะว่ามันอยู่คู่คนไทยมานานเหมือนกันนะแล้วก็วันนี้ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ ในคอลเลกชันที่มีปิกาจูด้วย
อ่า
ก็ดีใจมากครับดีใจมาก
พี่ขอหนึ่งรอบหนูพูดชื่อคำว่าโออิชิ อ่ะการเป็นพรีเซนเตอร์โออิชิ
ครับการเป็นพรีเซนเตอร์โออิชินี่ก็สุดยอดครับเป็นเกียรติสุดๆครับแล้วก็โออิชิร่วมมือกับปิกาจูแล้วก็
อืม
Pokemon หลายๆตัว ในคอลเลกชันนี้ก็รู้สึกว่าสุดยอดไปเลยครับ
อืมโฟร์ทแล้วลูก
ครับ ก็เหมือนเจมีไนน์ครับ เป็น FC โออิชิอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการโปรโมทสินค้าของโออิชิครับ ก็รู้สึกดีใจครับ
เออปกติเราก็ชอบดื่มอยู่
ใช่ชอบดื่มอยู่แล้วครับ
รสไหนอะไรยังไงเป็นพิเศษ
Honey Lemon นะครับผมชอบสีเหลืองนี่ก็เลยแต่งตัวสีเหลืองมา
นะ เออ ฝั่งเจมส์ล่ะ
ครับผมชอบส่วนตัวครับเป็นรสองุ่นเคียวโฮครับ
อืม
อยากให้พูดถึงการ์ด Pokemon หน่อยฮะสำหรับแคมเปญในการแลกครั้งนี้ฮะ
ครับก็จะมีเรียกว่าอะไร Pokemon จะไม่ไปอยู่แค่ในแพ็กเกจของโออิชินะครับแต่ว่าจะมีเป็นการ์ดมาให้ด้วยเป็นการ์ด Pokemon ที่เป็น trading card นะครับให้ทุกคนไปเล่นกันได้ใช่
คนที่สนใจเขาต้องทำไงบ้างสาม
คนที่สนใจต้องทำไงบ้างครับโค้ช
อะไรครับ แอปโอ้โหคุณส่งมาเร็วเหลือเกิน อ่าเข้าแอปโออิชิคลับครับก็จะมีกิจกรรมดีๆ หรือว่าเป็น Facebook ของทางโออิชิอะไรเงี้ยก็ไปส่องกันได้ว่าเออรายละเอียดกิจกรรมจะเป็นยังไงครับ
มีทริปใช่ไหม
อะไรนะ
ทริปญี่ปุ่นทริปญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีรางวัลมากมายครับรวมกันกว่า6ล้านบาทครับแล้วก็จะมีทริปที่ไปโออิชิกับพวกเอ้ยไม่ใช่ทริปที่โออิชิจะพาพวกเราไปญี่ปุ่นกันครับพร้อมกับเจมีไนน์โฟร์ทใช่
ไปญี่ปุ่น กับ Gemini Fourth ใช่ครับ
ไปร่วมสนุกกันเยอะๆเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะฝากร่วมสนุก
ครับ
ครับยังไงนะครับก็ฝาก FC ทุกคนนะครับหรือว่าไม่ใช่ FC พวกเราก็สามารถไปลุ้นรับรางวัลนะครับรหัสใต้ฝาก็ส่งไปแอป Oishi Club นะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นไปเที่ยว กับ Gemini 4 นะครับแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นได้ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม
นะคะ อ่ะ คือคุณเจมีไนน์
ครับผม
ปล่อย teaser เพลง
อ่า
เจมตื่นเต้นไหม
อ่าใช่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 เพิ่งปล่อยไปเลยครับก็เพลงชื่อว่าใกล้เกินนะครับToo Close to Handle ครับจะปล่อย MV จริงๆเนี่ยในวันที่7ครับวันที่7นี้เลยวันที่7มีนา
อืม
ใช่ก็ตอนนี้ก็เริ่มปล่อย teaser นู่นนี่ออกมาให้ทุกคนดูกันแล้วรอติดตามมาได้ครับในRiser Music ครับใน YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆครับ
ที่ผ่านมาเหมือนแบบว่าแฟนๆสั่งว่าแบบเจมส์ spoil ชื่อเพลงมาบ่อยมากแต่ไม่มีใครรู้
อ่าใช่ใช่ก็จะ spoil ใน behind the scene บ้างในบทสัมภาษณ์บ้างครับให้ทุกคนได้ รับเรียกว่าอะไรอะ spoil การ spoil ไปแบบไม่รู้ตัว
อ่า
แต่พอปล่อยเพลงมาแล้วก็เอามาย้อนย้อนลงกันใช่
แอบสนุกไหมที่แบบว่าเห็นเขาแบบไม่สังเกตอะไรเราเลยเรารู้สึกแอบ spoil
ก็รู้สึกสะใจดีครับ
เอออย่างโฟร์ทรู้มาก่อนไหมคะ
รู้ครับรู้ครับผมก็ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้อ่ะเขาก็เชื่อพ่อเอ้ยใกล้เกินใกล้เกินอะไรเงี้ยผมก็ทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่าถ้าผมแบบว่าไป เอ๊ะแล้วมันจะหลุด spoil ออกมาอะไรเงี้ย
จริงๆอยากพูดใช่ไหม
จริงอยากพูดครับ
ควรจะได้ฟังเพลงไปแล้วป่ะ เออฟัง
อ่าฟังแล้วครับฟังแล้วคือไม่ได้ฟังจากเจมีไนน์นะเพราะว่าเจมีไนน์ไม่ยอมเปิดได้ฟัง
ทำไมอ่ะ
ขอแบบว่าเฮ้ยพี่แอบทีม RISER อะไรเงี้ยขอฟังเพลงเจมีไนน์หน่อยอยากฟังเพลงอะไรเงี้ย
เออ
ก็เพราะครับเพราะเป็นเพลงที่เพราะ
อืม
เป็นเพลงแบบว่าช้าๆหน่อยอะไรเงี้ยก็จะ contrast กับเพลงผมเพราะว่าผมเพลงผมเป็นเพลงเร็วอะไรเงี้ย
เจมีไนน์ชวน challenge
อะไรนะครับ
Challenge TikTok
challenge เหรอครับเพลงผมไม่มี challenge ครับ
อ้าว
อ่า
จริงเหรอ
<laughs> ใช่จริงๆจริงๆไม่มีใช่ครับ
ไม่เฉพาะกิจให้แฟนๆหน่อยเหรอเผื่อสาววายจะฟิน
อะไรนะครับ เพื่ออะไรนะครับ
เพื่อสาววายจะฟิน
เพื่อสาววายจะฟินที่มี challenge กันเหรอครับ
อ่า
อ๋อเหรอ <laughs> ก็เพลงผมเป็นเพลงช้าเพลงช้าไม่รู้ว่า
ใจเย็นๆหนู
เพลงผมเป็นเพลงช้าผมก็ไม่รู้จะทำ
ไม่เป็นไร
challenge ยังไง
อ่า
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ไปฟังกันได้ครับไปฟังเป็นเพลงฟังมากกว่าเพลงที่ไปเต้นกันใน TikTok ครับ
อืม อ่ามีใครทายถูกหรือยัง
อ่า
โฟร์ทใส่วิกครับ
เออ
ใช่ไหม โฟร์ทใส่วิกปะ
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
นี่ไม่รู้
แต่มีหลายคนออกตัวเลยนะ
แต่มีแฟนๆไทยกันมาหลายคนอยู่ครับ ผมก็ยังไม่บอกว่าถูกหรือเปล่าแต่ว่าหนึ่งในนั้นถูกแน่นอนเป็นคนที่ทุกคนไม่น่าคาดคิดหรอกเออใช่ใช่
ผมก็รู้นะ
นั่นก็คือโฟร์ทใส่วิกไง ใช่
ไม่บอก
แต่อย่างคุณโฟร์ทมี challenge แล้วก็เล่นกับคุณเจมีไนน์ไปแล้ว
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
อ่า <laughs> ครับทุกคนที่เจอผมเนี่ยผมก็จะชวนบอกว่าเล่น TikTok ไหมครับรู้จักเพลง
จับเต้น
Candidate ไหมครับตอนนี้เพลงนี้กำลังมาแรงเลยนะครับเออใน
นี่
TikTok อะไรเงี้ยเออก็ฉับพี่ๆในค่ายอะไรเงี้ยเต้นอย่างเงี้ยอย่างวันนี้มาเล่นกับพี่เลิฟพี่มิวอะไรเงี้ยแล้วก็พี่อีกคนนึงอะไรเงี้ยก็
แก๊งแฟนผมก็เล่น
แก๊งแฟนผมด้วยแล้วก็จับเต้นกันทั้งแก๊งเลยอะไรเงี้ยใช่ก็แต่ที่จริงมันเนี้ยเป็น moment ประวัติศาสตร์ไงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานมากครบแก๊งใช่แก๊งแฟนผมอะไรเงี้ยก็เลย
เพราะ แก๊งแฟนผมใช่ไหม
มาเต้น TikTok กันอะไรเงี้ยดูไปดูได้นะครับว่าพร้อมเพรียงกันขนาดไหนแก๊งแฟนผมอะ
ไม่แต่ผมพิเศษกว่าผมเล่นกีตาร์แล้วคุณร้องเพลงไม่มีใครทำอย่างนี้
พิเศษใคร
ตายแล้ว อันนี้คือคุณขิงเหรอ
เออขิง
พิเศษกว่าใครเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
ก็ครับก็พิเศษ
นี่
แต่ว่าไปแล้วนะ
ตายแล้วตาย
สาววายขิงแล้ว ขิงแล้วเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้อะ
ฮะ
ตำรวจนะ
ตำรวจลง
เอออันเนี้ยผมงงมากเลยผมอะไปส่องทวิตเตอร์
อ่า
แล้วผมอะก็งงเขาแบบว่าบอกว่าตำรวจลงตำรวจลงตำรวจลงนี่มันคือยังไงครับคุณ
อ่า ตำรวจผมลงไง ผมเป็นตำรวจ
ตำรวจคืออะไร
ตำรวจมาจับสาวไฟ
แล้วก็ทำผิดอะไรเขา
เขาไม่ได้ทำผิดอะไรผมชอบผมแบบผมชอบที่เขาแบบ จิ้นกับคุณไง
อ๋อก็คือแบบว่า
เออแล้วเวลาเขาก็จะมีจินตนาการไปหลากหลาย
อ๋อก็คือสาววายเป็นโจร
ไม่ใช่ สาวไม้เป็นมิตร
เป็นเอาเป็นมิตรได้ไงอะ
เอาก็มิจฉาชีพ <laughs> ผมก็เป็นตำรวจไปจับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มีแม่หนิงด้วยนะ
สาววายก็เป็นแม่หนิงเหมือนกัน
โอ้คุณเนี่ยละคุณเหมือนนะคุณจะจับแม่ตัวเองเลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้จับแม่มันเขาเป็นชื่อเรียกเฉยๆตำรวจลงคือผมอะลงเพราะผมเป็นคนที่ส่องแบบดูตลอดว่าแฟนคลับพูดอะไรกันบ้างไง
ไม่ใช่เหรอ อ๋อตำรวจลง เอาไปคือว่า อ่า โอเคตำรวจลง
อย่างเทรนวันเนี้ยที่เขาขึ้นเทรนกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะไปแอบดูเหมือนกัน
ตำรวจลงบ้างวันนี้
ตำรวจลงตำรวจลง
อ่า
แต่จะไม่แซวไม่แซวแซวเยอะเกินละ
ตำรวจลงพื้นที่นะครับ
เดี๋ยวจะนอยแล้วงอนกัน
มิจฉาชีพทุกคนก็ระวังตัวไว้นะครับ ใช่ปะ
ใช่ใช่
เออ
เออ
อะไรครับ
ไปเป็นตำรวจด้อมกับเขาบ้างไหม
อ๋อแล้วผมต้องเป็นอะไรอะต้องเป็น อะไรต้อง
เราไปส่องหรือเปล่า
อ๋อได้เดี๋ยวจะเป็นจ่าแล้วกันนะ
เป็นจ่า
เดี๋ยวจ่าจะลง
โอ้โหจ่าโฟร์
จ่าโฟร์จะลงนี่
โอเค
ใช่ปะไม่รู้เหมือนกัน
เออเออได้ได้
กลับมาที่ feedback ดีโค้ดเป็นไงบ้าง
อะไร
happy ไหมกับแบบหลังปล่อยออกมา
โอ้ happy มากเลยครับ เพลงปล่อยน่าจะเกือบ2อาทิตย์แล้วครับก็ตอนนี้เมื่อกี้ไปเช็คมาน่าจะ 1.6 หรือ 1.7 1.7 ล้านแล้วอะไรเงี้ย
ไปเช็คมาด้วยเหรอ
ใช่ผมเช็คทุกวันแหละแล้วแล้วผมอยากดูแบบว่าแฟนๆชอบไหมอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไปส่องใน TikTok อะไรเงี้ยเขาเต้นกันเยอะมากอะไรเงี้ยครับใช่ ใช่แล้วผมก็เต้นทั้งวันเลยครับเพราะว่าผมชอบเพลงผม
<laughs> เต้นทั้งวัน
ใช่เต้นทั้งวันเลย
เจอใครก็เต้น
ดีใจดีใจครับดีใจขอบคุณมากนะครับ
แล้วหลังจากนี้หลังท่อนเจมีไนน์เซมาจะกลายเป็นท่อนนี้ไปเลยไหม
ผมเนี่ยตั้งปณิธานไว้แล้วว่าผมเนี่ยจะไม่ร้องท่อนนี้ เพราะว่าผมอ่ะ ไม่อยากให้ ตำรวจลง
ฮะ
ผมอยากให้เขาร้องเองกันเองอะไรอย่างเงี้ย มันน่ารักอยากให้แฟนๆได้ร้องอะไรอย่างเงี้ยได้จิ้นกัน
<laughs> ได้จินแต่จริงๆแล้วมันคือ
อะไรครับ
อาจะไปไหนเซมา
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไม่รู้ด้วย
ไม่รู้ครับ
โอเคไปเปลี่ยนเนื้อได้นะครับใน Google หรืออะไร
แสดงว่าเจมีไนน์ก็ชอบ
อะไรนะครับ
ชอบไหมให้อาคุณจะให้ผมร้องว่าอะไรจะไปไหนหรือว่าเจมีไนน์
คุณร้องอะไรเขาก็จิ้นกันอยู่ดี <laughs> เออ
อ๋ออันนี้คือตำรวจลงละ เออ
โอเค อ่ะ insert ลูก